มาหันไปพี่น้อง ไป โอ้ เบิ่งเอารถพี่น้องเลย เบิ่งน้ำกันพี่น้องผม ลอบไงโอ้โหพี่น้อง โอ้ พี่น้องเอ้ย มีแต่บุอ้วนๆ ครับสวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกผู้ทุกคนนะครับที่กำลังเข้ามาให้กำลังใจอยู่ในช่องเบญจลักษ์ฮันเตอร์นะครับ จากคลิปที่แล้วที่หมานสุดๆนะครับ รอบนี้ก็เลยเอาลอบออกมา test ง่ายอีกเป็นรอบที่สามนะครับเนาะ รอบนี้อาจจะเป็นงาน test รอบสุดท้ายได้อพี่น้องเด้อ ต่อไปก็สิลุยหาหนูแล้วครับบัดนี้ <laughs> มายามน้ำกันพี่น้องโอ้มีปลาคอบืนพร้อมพี่น้องนี่นี่ครับตัวแบบใหญ่ครับ เซตเท่าแล้วนี่อ่ะ หลังแรกพี่น้องผม เบิ่งน้ำกันเอาลอบมาเก่าหลังพี่น้องเอามีสองครับผม สวยๆเลยครับนี่ โอ้แต่มันกินปลาผมไปหลายตัวครับ <laughs> เรียบร้อยครับ ยกขึ้นมาเลยพี่น้องเอาปลาคอใส่พร้อมครับ ของเท่ขนาด บ่มีออกพี่น้องผม หงายหน้าหงายหลังก็บ่มีออก อ่ะเดี๋ยวผมตั้งดีๆเอาปลาคอใส่ครับบ่ได้เอาโทรศัพท์บ่ได้เอากล้องมาโอ้บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา โอ้บอกผิดบอกถูก เอา จุ่มน้ำจักหน่อยพี่น้อง จุ่มน้ำสาเพิ่นครับมีมีแต่ขี้ตมพี่น้อง จุ่มเอาขี้ตมออกครับ อืม ยังอยู่คือเก่า สองตัวกับปลาคอใหญ่ครับ ไปครับบันหลังต่อไป พี่น้องที่ถามราคาลอบของผม ได้ตอบไปในคอมเมนต์แล้วนะครับแต่ก็สิเว้าอีก ห้าสิบบาทรวมส่งครับพี่น้องสำหรับราคาลอบของผมนะครับเด้อ ที่ว่าช่วงนี้ <laughs> เฮ็ดบ่ทันพี่น้อง เฮ็ดบ่ทัน เพิ่นพี่น้องเพิ่นเอาไปใส่ หลายคนนะครับเฮ็ดบ่ทัน จังได๋ก็ขอบคุณนะครับเด้อที่มาอุดหนุนกันครับ เบิ่งครับผมหลังที่สอง โอ้ยพี่น้องเอ้ย มีแต่บุอ้วนๆครับหนึ่งสองสามแบบใหญ่ครับผม เบิ่งเอาโลดครับ ไม่มีออกครับผมใส่ไปหันหลังหนึ่งพี่น้อง <laughs> ยางมาบ่พอสิบเก้าครับ โอ้ยสามตัวแบบใหญ่พี่น้อง อ้วนเติบครับพูน มีแต่บักใหญ่ๆ ไป สองหลังหาเต็มพี่น้องบ่ผิดหวัง ไปหลังต่อไปครับ หลังต่อไป ถือแบบสบายใจครับ ลอบบ่มีออก พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์ว่าเพิ่นว่าออกเพิ่นว่า <laughs> ตั้งแต่ผมใส่มาบ่เคยออกจักเทื่อเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเวลาตัดง่ามันตัดให้มันมีปีกนำครับ มันจั่งสิล็อกได้ เวลากบมันดันออกมันจั่งคาปีกครับผม งานนี่ผมใส่สามหลังพี่น้อง เบิ่งหลังที่สามเป็นแนวใด แต่ว่าหาก่อนครับว่าอยู่ไส <laughs> ใส่กลางคืนครับพี่น้อง มาใส่กลางคืนบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ย่างหาลอบไปนำครับ นี่ครับหลังหนึ่ง อ่ะวางไว้ก่อนครับ เบิ่งนำกันพี่น้องผม ลอบใหญ่โอ้โหพี่น้อง โอ้ จักตัว หนึ่งสองสี่พี่น้องโอ้โหหลังนี่สี่ครับ พี่น้องเบิ่งเบิ่งเอา นี่ครับตัวนี้เป็นเป็นตะข่ายสิบสองมิลนะครับพี่น้องเด้อตัวเฮ็ดตัวนี้แข็งแรงครับแต่ว่าง่ามัน เป็นตะข่ายเก้ามิลแบบตัวนี้ครับ ผม <coughs> ขออภัยครับ <coughs> ว่า ผมเคยลองเอา ง่ามันเป็นตะข่ายสิบสองมิลครับกบบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ ลองให้เรียบร้อยครับ คันกบมันเข้าสิเป็นง่าที่ดีมากครับเพราะมันแข็งครับ แต่ว่ามันแข็งเกินครับกบมันบ่ออกกบมันบ่เข้าก็เลย ปรับมาเป็น เก้ามิลครับผมเข้าดีพี่น้องบ่มีออกคือกันแข็งพอประมาณครับ อ้าวนี่ครับผม ว่างวันนี้ก่อนครับเดี๋ยวผมจังสิมาเอา ว่างวันนี้ขอพ้นแท้นี่ครับ ถือบ่เอาขาตั้งกล้องมาพี่น้อง ถือ พะลุงพลังเพราะย่ามลบมาจังเอาครับ นี่ครับโอ้ย งานนี่สี่ สี่หลังเลยพี่น้องเด้อ เลาะหานำกันบัด เบิ่งฮอยย่างเจ้าของ มาคืนครับฮอยย่าง คันฮอยย่างหญ้าลูบๆนี่ก็ แม่นแหละครับผม ไม่อยู่ลุมพุ่นบ่ จื่อบ่ได้อีหลีเด้อพี่น้องเด้อขออภัยหานำกันเพราะมากลางคืนครับ แล้วจาก เฮ็ด สวนแล้วก็ สานลอบให้พี่น้องเพิ่น ค่ำๆนะครับพอดีมีเหยื่อเก่ามันเหลืออยู่จากคลิปที่แล้วครับ ก็เลย เอามาใส่ เป็นการเทสอีกเทื่อนึงพูดครับอยู่ไกลๆพู้น โอ้เกือบบ่เห็นพี่น้อง <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อครับพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับช่องอีสานช่องน้อยๆช่องนี้ครับผม เบิ่งหลังที่สี่พี่น้องมีแต้มบ่ โอ้ เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเลยครับ ลอบสิแตกบ่พี่น้องผมเข้าดีขนาดเด้อพี่น้องเด้อ ปีนี้ก็พอได้อยู่ได้กินพี่น้องจักตุจักแต้มนี่ครับ หนึ่งสองสามแบบใหญ่พี่น้องสี่โอ้โหหลังนี้ก็สี่พี่น้องไป ไปต่อครับ หลังนี้สี่ใส่อยู่นี่แล้ว ไปใส่อยู่ใส่อีก ว่าถ้าจำบ่ผิดก็อยู่มุมนี่ครับไปพี่น้อง หลังละสามละสี่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดใหญ่ส่ำนี้กำลังดีพี่น้องเพราะว่ากบตัวใหญ่มันเข้าแล้วมันกระโดดได้นะครับพอมันกระโดดได้มันมีเสียงกบตัวอื่นมันก็เข้าตามมาเข้าครับ ถ้ามันน้อยแรงมันโดดบ่ได้มันก็ มันก็เงียบเกินไปนะครับ กบตัวอื่นก็บ่ได้ยินเสียงก็บ่มาเข้าเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ผมก็ลองเทสให้พี่น้องแล้วครับนี่อยู่นี่ครับหลังนึง หลังนี้สิมีแต้มบ่ครับ ใส่ใบน้ำหน่อยๆนี่ครับพี่น้องผม วางไว้ก่อนครับ มีห้อยบ่ เฮ็ดตั้งไว้เบิ่งห้อยมันพร้อมพี่น้อง นี่เด้ครับพี่น้องห้อยกบ สองห้อยครับ อ่ะเบิ่งพี่น้องเขาหลอบเฮาบ่ ถ้ามีห้อยแบบนี้ โอ้โห ถือกบพี่น้องถืองูนำ มีหน้ากบบ่เข้าพี่น้องเข้าตัวหนึ่งครับ มีงูครับ โอ้กบสองตัวพี่น้องถืองูเฮ็ดตายตัวหนึ่ง โอ้ นั่นครับ เหลือตัวบ่ตายกระโดดอยู่ตัวตายอยู่ในขางูนะครับโอ้งูเหลื่อมๆนะพี่น้องผม อ่ะ เขาหดงูเด้อพี่น้องเด้อ มีกบพร้อมครับสองตัวเห็นสองห้อยสองตัวแต่ว่าตัวหนึ่งถืองูกัดครับเอาเดี๋ยวผมขอเอางูออกก่อนครับผม หลังนี้เปิดง่าไว้เลยพี่น้อง <laughs> บ่กล้าจับครับมันออกเองมันครับ แต่ว่ามันก็บ่กล้าออกพี่น้องเบิ่งสิไล่มันออก กบเลยครับที่ออกก่อน <laughs> เอาโซได้โซเสียครับหลังนี้ เอาไปพี่เปิดง่ายแล้วลูกพี่ออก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 ไป โอ้ย มันเข้าทางไหนคือบ่ออกทางนั้นล่ะลูกพี่เอ้ย ไปไป ไปไหม ไป เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วออกที่ละเพื่อนเออออกมาแล้วครับ นี่ครับมาหันไปพี่น้อง ไป งูตัวนี้เหลื่อมๆนะครับมันบ่มีพิษหรอกครับงูแบบนี้ เอากบบ่ออกครับยังอยู่คือเก่าเก็บแบบนี้ <laughs> โอ้ยเสียดายพี่น้อง ตายตัวหนึ่งครับ งูเห็ดมัน ไปใส่ละ พูดไปแล้วครับ เอ้าขันบ่ถืองูสงสัยสีเขาหลายอยู่ครับหลังนี้ก็ได้ มีห้อยอยู่ครับ ไปอีกสักหลังล่ะหนึ่งหลังสองหลัง สามสี่หลังครับผมอีกสี่หลังผมประมาณหมดเก้าหลังพี่น้อง ผมมาหมดเก้าอัน พอได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ รีวิวให้เบิ่งจ้าๆแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการหาอยู่หากินแบบปกติของผมเองนะครับ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำนะครับเนาะ ไปครับบัดนี้ หลังหนึ่งอยู่นี่ครับหลังหนึ่งอยู่หันครับใกล้ๆกัน ใส่ไปใกล้กันครับสองหลัง นี่ครับ มีแต้มบ่พี่น้องผม ใส่ใบมองท่อนี่ครับ อ่ะเดี๋ยวผม ขออนุญาตว่างก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มีหอยกบบ่ บ่ได้เฮ็ดตั้งไว้ปานใดครับนี่ มีหอยอยู่ครับนี่ หนึ่งหอยครับ เบิ่งครับพี่น้องเขาบ่ ถ้ามีหอยมาเล่นนี่เขาบ่ คิดว่าบ่พลาดนะครับ เหยื่อก็เป็นเหยื่อที่บอกพี่น้องไปเด้อครับเด้อ สูตรนั่นแหละครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาครับ เท่าไหร่นี่หนึ่งสองสาม สี่ สี่ถึงห้า สี่ครับผม พี่น้องมองสิทายพี่น้องมึง พี่น้องเห็นปีกมั้งครับปีกมันอยู่ตรงไหน เวลากบมันสิดันมันสิติดปีกมันครับนี่ครับปีกปีกมันอยู่หม้องนี้พี่น้อง มันสิค้ำกับ ไอ้ท่อ พี วี ซี พอดีครับมันดันออกบ่ได้เลยพี่น้อง นี่ครับ นี่มันจะมีปีกอยู่ตรงนี้ครับ เอานี่ ปีกมันสิอยู่ข้างในท่อ พี วี ซี ครับง่ามันก็จะแข็งในจักหน่อยครับเพราะว่ามัน มันก็เลยบ่ออกครับ ลองแล้วนะครับผมได้ผลนะครับ สี่แต้มพี่น้อง เดี๋ยวผมจะไปล้างเพื่อเดียวอยู่ในสาเพิ่นครับไป เก็บโอ้มีแต่บักใหญ่ๆเด้อพี่น้องเอ้ย รอบแตกแล้วพี่น้อง <laughs> ย่านคนมาเบิ่งมามุ่งอีกโอ้รอบนี้ครับผม กล่องตัดพี่น้องผม <laughs> ต้องหันสี่แต้มแบบใหญ่พี่น้อง อึ๊บหมานอยู่ครับหนักเลย วันนี้คนก็สิได้มามุ่งอยู่แล้วพี่น้องผม <laughs> นี่ครับหลังหนึ่งอยู่ข้างกันนี่ครับใส่ห่างกันจักเก้าครับนี่ <laughs> พอสิบเศร้าเก้า อ่ะผมสิว่างไว้นี่ก่อนนะครับเด้อ นะกับพี่น้องตึงตั้งแล้ว อ่ะ เบิ่งน้ำกันพี่น้องหลังนี่ อึ๊บมีแต้มบ่น้อ กบเฒ่าพี่น้อง มีสองแต้มมีกบเฒ่าตัวหนึ่งครับ โอ้ แบบใหญ่ครับผม นี่ครับให้พี่น้องได้เห็นเลยว่ามันบ่มีออกครับผม โอ้โห สุดยอดเขาหอนบกหอยครับ <laughs> เอา ยังไม่พลาดนะครับ ยังไม่พลาดยังไม่พลาด โอ้ กล้องเอาสิลกเล็กลกเล็กเลยเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้เอาขาตั้งมาครับมาแบบฟ้าวๆครับมื้อนี้ มาแบบฟ้าวๆครับ เอาพี่น้องผมเดี๋ยวผมล้างขี้ตม ออกก่อนครับนี่สิจุ่มลงในสาเพิ่นเดี๋ยวขอเก็บกล่องก่อนนะครับเดี๋ยวผมอย่ามันตกน้ำครับผม มันสิช่วยเด้อครับนี่ <laughs> เดี๋ยวครับขอขอตัวล้าง สักคราวครับ แล้วครับผม แต่ว่าบ่ค่อยดีปานใดน้ำมันเลิกพี่น้อง เดี๋ยวจะไปล้างใหม่มองน้ำตื้นๆครับ <laughs> อีกสองหลังสุดท้ายพี่น้องผม ผมเอาบ่ต่ำกว่าสองโลแล้วล่ะครับตอนนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง อ่ะ ว่างไว้นี่ก่อนครับผม เบิ่งพี่น้องโอ้โหเต็มสู่หลังเลยครับ มีสู่หลังเลยพี่น้อง ว่างไว้นี่ก่อนครับ อีกหลังหนึ่ง อยู่ ปากท่อนี่ครับผม ถ้าคนบ่เอาไปก่อนก็จะอยู่นี่ครับ โอ้ทุกมือนี่ เอาลอบมาใส่คนลักลอบด้วยพี่น้อง เขาเฮ็ดเขาขี้คร้านเฮ็ดบ่ บ่ลักก็เหยียบ <laughs> สองอย่าง เอาแนมไปยังอยู่อยู่ครับแต่ว่าเพื่องมูลอับหาบครับโอ้ มีคนจกเอาแล้วมั้งครับแบบนี้ เรียบร้อยพี่น้องผม คนไล่หนูจกเอาแล้วครับนี่อยู่ยังมีพอเต็มบ่ โอ้ยังถืออยู่ครับ โอ้ยคนจกเอาครับ เซ็งเลยครับแบบนี้ อืม อันนี้มันน่าจะเข้ารอบรุ่นครับมันน่าจะเข้ารอบที่หลัง โอ้ยง่าเกือบเกือบพังพี่น้องง่า เป็นเอามือโจกครับ เซ็งเลย โอ้ ง่าเกือบพังครับ ยังไงสองตัวว่าไงอยู่ครับผม ครบเผาครับ สองตัวว่าไงโอ้ บ่น่าเหตุกันเนาะครับเนาะหากินน้ำกันก็ได้โอ้เซ็งเลยครับ เอ้า ก็ยังได้สองแต้มอยู่ครับ ไปพี่น้องอีกหลังสุดท้าย อีกหลังสุดท้ายนะครับผมตั้งแต่ผมเก็บกู้มาให้พี่น้องเบิ่งนี่บ่ทันมีหลังใดพลาดอยู่เลยครับพี่น้องเด้อ <laughs> ความหมานยังอยู่กับเรา ความหมานมาอยู่กับเรา พี่ๆน้องๆคนในบ้านเพิ่นก็มาซื้อครับมันก็เลยเฮ็ดบ่ทันนะครับขออภัยพี่น้องอีหลี ที่สั่งมาแล้ว <laughs> บ่มีของนะครับเด้อ ช่วงนี้ก็ ออกล่าหนูพี่น้อง หนูแซ่บพี่น้องช่วงนี้ หลังสุดท้ายอยู่ ข้างหน้าถัดไปนะครับ ถือบ่ถือกะไปเบิ่งนำกันพี่น้องผม โอ้เซ็งเลยครับง่า โอ้ สงสัยเอาเขาไปเบิดแขน <laughs> ผมเฮ็ดเอาใหม่ก็ได้ครับ ตัดง่ายเฮ็ดเอาใหม่ ใส่ละ ใส่ละ อยู่ใส่ละมันอยู่หุ่นบ่ งานเดียวกันนี่ครับใส่สี่หลังพี่น้อง แต่ว่ายังหาหลอบบ่เห็นอยู่ครับ โอ้หุ่นครับผม ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกัน โอ้
ว่างก่อนครับ โอ้เสียดายง่าตัวนี้เด้ครับนี่ ถือกบใหญ่ครับผม คนโจกเอาตัวนั้นถือ งูตัวนี้ถือกบใหญ่ตัวนี้ก็กบใหญ่ โอ้มีห้อยกบแบบนี้ผมเอาบ่พลาดครับ นี่ ห้อยกบสองห้อยสามห้อยครับ บ่พลาดพี่น้องนี่ เอาผมเอาบ่พลาดครับ รอบสิบสองมิลครับ ไม่มีพลาดครับผมสามแต้มครับผม นี่พี่น้อง นี่ เฉลี่ยหลังละสามตัวพี่น้อง หลังละหลังบางตัวก็ห้าบางตัวก็สี่แต่ว่าเฉลี่ยหลังละสาม กันเฉลี่ยเป็นหลังละสาม เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเฉลี่ยหลังละสามได้ยี่สิบเจ็ดตัวครับ สุดยอดพี่น้องผม <laughs> หมานขนาดถือจนนักพี่น้องผมนะ เอาละ ถือจนนักเดี๋ยวผมไปล้างน้ำห้วยอีกรอบนึงพี่น้อง จังไปสรุปผลงานน้ำกันครับผม สรุปผลงานน้ำกันนะครับพี่น้องผม แบบรวดเร็วนะครับ <laughs> มีธุระ อ่ะ เบิ่งน้ำกันพี่น้อง แต้มใหญ่ มันสิออกซะละ สองครับผม ถือดีๆครับพี่น้องอย่ามันออก สามครับผม สี่ครับผม เบิดครับ ยี่สิบสี่แบบง่ายครับผม สุดท้ายท้ายสุด ยี่สิบห้าครับผม นี่ครับต้องเบิร์ดครับ พี่น้องผมสามโลได้อยู่ครับ หนักแห้งพี่น้อง นี่แหละครับความหมานพี่น้องสำหรับการใส่ลอบ แบบงาล็อกอัตโนมัตินะครับเนาะ ยังไงก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกผู้ทุกคนที่ ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แล้วก็ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนะครับเด้อ จังไดก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะครับจังพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนเด้อครับเด้อสวัสดีครับผม